ละสังโยชน์ได้ถึงจะทำที่สุดทุกข์ได้ ข้าแต่พระโคดม คฤหัสถ์บางคนยังละสังโยชน์ของคฤหัสถ์ไม่ได้ เมื่อตายไปย่อมทำที่สุดทุกข์ได้มีอยู่หรือ วัชชะ คฤหัสถ์ที่ยังละสังโยชน์ของคฤหัสถ์ไม่ได้แล้ว เมื่อตายไปจะทำที่สุดทุกข์ได้นั้นไม่มีเลย ข้าแต่พระโคดม ก็คฤหัสถ์บางคนยังละสังโยชน์ของคฤหัสถ์ไม่ได้ เมื่อตายไปเข้าถึงโลกสวรรค์ได้มีอยู่หรือ วัชชะ คฤหัสถ์ที่ละสังโยชน์ของคฤหัสถ์ยังไม่ได้ เมื่อตายไปได้ไปสวรรค์นั้นไม่ใช่ร้อยเดียว ไม่ใช่สองร้อย ไม่ใช่สามร้อย ไม่ใช่สี่ร้อย ไม่ใช่ห้าร้อยเท่านั้น โดยที่แท้มีอยู่มากทีเดียว ข้าแต่ท่านพระโคดม อาชีวกบางคนเมื่อตายไปจะทำที่สุดทุกข์ได้มีอยู่บ้างหรือ วัชชะ อาชีวกบางคนเมื่อตายไปจะทำที่สุดทุกข์ได้นั้นไม่มีเลย ข้าแต่ท่านพระโคดม ก็อาชีวกบางคนเมื่อตายไปจะไปสวรรค์ได้มีอยู่หรือ วัชชะ นับแต่กัปนี้ย้อนไปเก้าสิบเอ็ดกัป เราระลึกไม่ได้ว่าได้เห็นอาชีวกอื่นที่ไปสวรรค์ นอกจากอาชีวกพวกเดียวที่เป็นกรรมวาที กิริยาวาที ข้าแต่ท่านพระโคดม เมื่อเป็นเช่นนั้น ลัทธิของเดียรถีเป็นอันสูญโดยที่สุด จากคุณเครื่องไปสู่สวรรค์อย่างนั้นหรือ อย่างนั้นวัชชะ ลัทธิของเดียรถีนี้เป็นอันสูญโดยที่สุด แม้จากคุณเครื่องไปสู่สวรรค์